มา
วันนี้เป็น
Happy birthday
ที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไร
Happy birthday
อยากจะขอดาวจากฟ้าที่ดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่ง
Happy birthday
ให้พี่แหลม Happy birthday
เธอ
อวยพรให้น้องหน่อย
พี่แหลมอวยพรหน่อยดิ
อวยพรให้น้องหน่อย
ฉัน
ขอให้
สักอย่าง
แข็งใหญ่ยาว
มีความสุขสบายตลอดปี
ร่ำรวย
รวยมหาเศรษฐี
Happy birthday to you.
ของอย่างนั้นจะให้ขาดแข็งใหญ่ยาว
ผมไม่เป่ากลัวกินไม่ได้กลัวน้ำลายตก
แข็งใหญ่ยาวจะให้ขาด
ขอให้แข็งเหมือนปี้แหลม
ไม่พูดเลย
ม่วนบอม เอาถั่วไอ้ที่เป็นถุงมาให้ลุง100ว่ะ ถั่วอะไรวะถั่วห้าเจดีย์ถั่วอะไรวันนี้ไม่ได้